วันนี้ที่อาคารสำนักงานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร ศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศล ถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ 2565 เพื่อสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขแก่ประชาชน โดยเฉพาะด้านการแพทย์และการสาธารณสุขทรงสนับสนุนการศึกษาเพื่อนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมายกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทย ตลอดจนมีพระปณิธานให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นศูนย์กลางในการศึกษาและพัฒนาบุคลากรทั้งทางด้านการแพทย์และการสาธารณสุข โดยมีการแลกเปลี่ยนความรู้ความร่วมมือกับองค์กรระหว่างประเทศ รวมทั้งเป็นแหล่งระดมสติปัญญาของนักวิชาการที่มีศักยภาพและวิทยาการที่ก้าวหน้าเพื่อการพัฒนาประเทศที่ยั่งยืน ด้วยพระปรีชาสามารถในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่โดดเด่นทรงได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติถึงการนำสิ่งเหล่านี้มาประยุกต์ใช้ประโยชน์เพื่อการพัฒนาประเทศได้อย่างสอดคล้องเหมาะสมในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และพระราชทานความช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์และประชาชนมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งการพระราชทานเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์เจลแอลกอฮอล์รวมไปถึงวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 พร้อมกับยาฟาวิพิราเวียแก่ประชาชนผู้ด้อยโอกาสทั่วทุกภูมิภาค นอกจากนี้ทรงคิดค้นยาโมนูพิราเวียป้องกันโควิด -19 ได้สำเร็จซึ่งจะเป็นประโยชน์แก่ปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าต่อไปในอนาคต